ไม่ต้อง ว่าไงคาเมล่าแมนได้เวลาตายแล้วเจ้าคาเมล่าแมนอะไรมันโจมตีฉัน ใครโจมตีฉันโอ้ยโอ้ยต้องหนีแล้ว ใคร สวัสดีฉันริวแมนฉันมันมาช่วยคุณแล้วทำดีมากริวแมน เสียงอะไรอ่ะเอ้ยมันมีอะไรสั่นไหวอยู่อะอะไรอะ พวกเรากำลังส่งกำลังเสริมมาแล้ว สวัสดี คุณขึ้นมาคุณต้องรีบขึ้นมาแล้วขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว คิดหรือว่าพวกแกจะรีบไปไหนเอ๊ะนั่นอะไรอะ ไม่มีทางไม่มีทางสลอกแต่เจ้าพวก skibidi คิดไปแล้วระเบิดลงแล้วไม่มีทางหรอกเจอสวาฉันหน่อย จะมาอีกพวกอีกเหรอ เจอเครื่องขุดเจาะแผ่นดินไหวของฉันซะ มาอีกแล้วเหรอ เสียงโอ้ยเจ็บหู ไม่โดนไม่โดนหรอกอาหารไม่โดนหรอกนะ ต้องเจอ ดึงฉันซะหน่อย โอ้ยตายซะ ได้นะ โอ้โอ้ฉันต้องหนีซะแล้วอ้าว ฉันมาช่วยแล้ว ไม่สบายดีนะ ฉันไปก่อนละ โอเคงั้นฉันต้องลงดินตามคุณไปด้วย ซะแล้ว